ปัญหาของโลกปัจจุบันนี้ที่ม,มีมีมากก็คือปัญหาที่ตายแล้วเกิดนี่มีน้อยตายแล้วสูนรู้สึกจะมีมากขึ้นทุกทีนี่เป็นปัญหาใหญ่โตอยู่กับกจิตใจของนักเกิดนั่นแหละด้วยความเข้าใจว่าตายแล้วสูนนี่ก็คือเรื่องของกิเลสพาให้เข้าใจไม่ใช่ความจริงพาให้เข้าใจผู้เชื่อตาม ความสําคัญของกิเลสจึงทําให้ผิดไปเรื่อยๆคนที่เข้าใจว่าตายแล้วศูนย์ย่อมไม่คิดเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่ออนาคตเพราะหมดหวังแล้วทั้งๆท,งท,งท,งที่สิ่งที่จะเป็นไปให้ประสบพบเห็นจริงต่างๆทั้งๆท,ที่เราไม่หวังก็ตามมันมีอยู่คือใจ ปัญหานี้ทําเป็นการทําลายตัวเองไปในตัวผู้ทีวัดมีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดยังต้องมีการระมัดระวังเราเกิดแล้วจะเป็นยังไงถ้าว่าเราทําไม่ดีเสียอย่างนี้ไปเกิดก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นเครื่องตอบแทนแม่เราไม่ปรารถนาก็ตามเพราะอย่างไงกิจจะต้องเกิดต้องรับผลอย่างรมนั้นนี่ ผู้นี้มีความขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่สนปราถนาแล้วก็ไม่กล้าทําแต่ผู้ที่ว่าตายแล้วศูนย์นี้รู้สึกจะศูนย์ไปโดยประการทั้งปวงในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งหมดพอยังลมหายใจอยู่เท่านั้นเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วก็หมดปัญหาการทําบุญทําบาปจึงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากเป็นความต้องการในปัจจุบันว่าจะทําอะไรแล้วก็ทําตาม ได้ชอบพวกนี้ชื่อว่าความคิดเช่นนี้ชื่อว่าการทําลายตนเองไปในตัวนั้นในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีเกี่ยสิ่งทั้งหลายเที่ยงหรือพวกทิฏฐิต่างๆเจ้าทิฏฐิต่างๆที่เข้ามาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า ตายแล้วสูนย์บ้างตายแล้วเกิดบ้างทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยงแล้วสัตว์เคยเกิดเป็นชนิดใดก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นนะนี่เคยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั้นก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นเคยเกิดเป็นคนต้องเป็นคนเรื่อยไปเที่ยงต่อกาเนิดของตนที่เคยเกิดเป็นอะไรก็เที่ยงไปหมดเลยนี่ก็เป็นเรื่องของความสําคัญไม่ใช่ความจริง เรื่องของกิเลสจิงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเรียนเรื่องของกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยหลักธรรมมาเป็นเครื่องพิสูจน์เรายิ่งจะเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่เป็นเครื่องหลอกลวงจากกิเลสแทบจะพูดได้ได้ว่าทุกระยะที่เป็นตัวกระซิบกระซาบเป็นตัวบังคับบัญชาอำนาจมากอำนาจน้อยมีอยู่กับกิเลสนี้ทั้งสิ้นเราเป็นติดเพียงคล้อยตามมันคล้อยตามมันจนกระทั่งลืมตัว ว่าความคิดที่นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องไปหมดที่น่าเชื่อยึอเชื่อไปเลยนี่เรียกว่าลืมตัวเราแม่ทราบได้ว่าสิ่งที่คิดนั่นเป็นทางถูกหรือทางผิดเพราะเคยเชื่อธรรมชาติที่งมง,งายนี้มานานยิ่งใหยคือธรรมชาติที่ไม่มีค่าสำหรับผู้มีค่า จึงต้องได้ระวังการที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องเกิดเรื่องตายนี่เราจะพิสูจน์อะไรไปเรียนที่ไหนมันก็ไม่สิ้นไม่สุดไม่สามารถที่จะระงับดับความสำคัญเหล่านี้ได้นอกจากการปฏิบัติต่อจิตใจโดยเฉพาะคือกิจตะภาวนาอันนี้เป็นทางตรงแนวต่อความจริงจะต้องทราบทั้งสิ่งที่ปลอมทั้งสิ่งที่จริงซึ่งมีสิ่งอยู่ภายในจิตอันเดียวกัน อย่างอื่นไม่มีทางทราบได้จะเรียนมากเรียนน้อยก็าตามไม่ได้ประมาทเพราะการเรียนไม่ใช่การชำระกิเลสนี่จดจำเอาตามการเรียนมาเฉยๆกิเลสมันมันก็เป็นกิเลสอยู่โดยตรงถ้าเราไม่แก้เหมือนเราสร้างแปลนบ้านแปลนเรือนนั่นแหละจะทำแปลน,นได้สักกี่มากน้อยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นแปลนน่เฉยมันไม่เป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมาได้น การจดจําเรื่องชื่อเสียงของกิเลสจะเลียงไปขนาดไหนก็เลียงไปม,มันก็เป็นแต่ชื่อต,ตัวกิเลสจริงๆมันก็เป็นกิเลสของมันอยู่อย่างนั้นไม่บกพร่องไปแม่นิดหนึ่งด้วยการจดจําจึงไม่สามารถที่จะแก้กิเลสตัวตัวสําคัญต่างๆภายในจิตใจได้นอกจากเราจะปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นจิตจตภาวน,นาก็คือการปฏิบัติต่อจิตใจการเรียนเรื่องจิตใจของตนเองวิถีของจิตใจคิดไปในแง่ใดบ้างมีมากน้อยหนักเบาไปทางใดทางดีหรือทางชั่วเพราะมีธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์ท่านสอนว่าอย่างไรที่ควรจะละที่ควรจะ,ะรจะงับที่ควรจะดับที่ควรจะส่งเสริมเนี่ยท่านบอกไว้หมดเห็นจิตมีความฟุ้งซ่าน เป็นการก่อควนตัวเองฟุ่งซ่านมากก่อควนมากทำลายตนเองมากนี่ให้พยายามระง,งับดับความคิดเหล่านั้นด้วยอุบายต่างๆตามแต่จะเห็นควรเช่นกำหนดภาวนามีบทธรรมบทใดเป็นหลักยึดแทนอารมณ์อันที่จะทำให้พุ่งสร้างนั้นเสียอีกก็ย่อมมีทางสงบลงได้เพอจิตสงบลงได้แล้วก็ทราบว่าจิตพักงานพักงานวุ่นนี่เพียงท่านี้ ก็พอทราบเงินต้นหนึ่งขั้นจิตมีความสงบมั่นคงเข้าไปโดยลำด,ดับก็ยอมทราบจิตและทราบธาตุทราบขันเรื่องของธาตุของขันไปโดยลำดับว่าจิตเป็นอย่างธาตุขันเป็นอย่างไม่ใช่อย่างเดียวกัน แม้จะอาศัยอยู่ในธาตุขันอันเดียวกันก็ตามเทียบแล้วก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านจริงแม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็เป็นเราคนหนึ่งจริงไม่ใช่อันเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันอยู่เท่านั้นเช่นเราเราอยู่ในบ้านบ้านจริงไม่ใช่เราเราจะไม่ใช่บ้านแต่เป็นเพียงอาศัยกันหรือว่าบ้านของเราธาตุขันนี่เป็นของเราคือหมายถึงจิตเรานี่ไม่ใช่บ้าน ไม่่ใชเราไม่ใช่ธาตุาขันธ์ถ้าขันธ์ไม่ใช่เราแต่เมื่ออาศัยความรับผิดชอบกันอยู่เราจะเรียกว่าธาตุขันธ์เป็นของเราตามหลักสมมติมันก็ไม่ผิดแต่ยังไงมันก็เป็นคนละอย่างอยู่โดยดีมีการการเรียนทางจิตตภาวนาทราบไปโดยลํหนักลํหนักอย่างนี้เ้จิตมีความหนักในทางใดจิตจะมีความบึกบึนหรือมีความ สาะแสวงในทางนั้นเสมอทําเมื่อมีสติมีปัญญาคอยสอดส่องคอยสังเกตอยู่แล้วเราจะทราบว่าจิตนี้ชอบคิดในทางนั้นมากเมื่อจิตคิดในทางนั้นมากก็เป็นเหตุให้เราเกิดความสนใจว่าทางนั้นมันเป็นเป็นอะไรเป็นทางดีหรือทางชั่วเป็นทางปลูกมัดหรือทางแก้หรือทางถอดถอนเนี่ยถ้าเป็นทางผูกมัดเป็นทางกระสังสมความชั่วหรือความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเราก็พยายามแก้ไขพยายามหักห้ามด้วยวิธีการต่าง นี่นี่แหละมันมีทางแก้กันได้อย่างนี้การพยายามอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดละย่อมมีทางที่จะหาห้ามสิ่งไม่ควรนั้นได้จนกระทั่งขาดจากกันไปได้เหมือนกับเราตัดไม้ตัดฟันครั้งหนึ่งมันไม่ขาดสองครั้งเข้าไปสามครั้งเข้าไปหนุนไปจนกระทั่งม้านั้งขาดจริงๆเพราะความพยายามตัดอยู่เสมอ การตัดกระแสะของจิตที่ชอบคิดใน,นแง่ไม่ดีด้วยความพยายามอยู่เสมออย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำรองเดียวกันตัดสิ่งใดขาดออกไปจากจิตก็ทราบชัดว่าสิ่งนั้นได้ขาดไปแล้วจากใจเงื่อนที่จะต่อให้เกิดความทุกข์ความลาบากเพราะความคิดเช่นั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วอย่างนี้ก็ทราบนะกิเดสประเภทใดที่จิตชอบคิดชอบยึดชอบเหนียวชอบยึดมั่นถือมั่น ก็คิดในแง่นั้นมากๆกำหนดพิจารณาแก้ไขกันโดยทางปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอต่อไปพิเรกประเภทนั้นหรือความคิดประเภทนั้นก็ค่อยอ่อนกำลังลงไปสติปัญญาก็ค่อยแก่ข้าขึ้นมาจนกระทั่งตัดขาดได้น่ะค่อยตัดขาดไปทีละกิ่งสองกิ่งถ้าเป็นไม้ตัดขาดทีละรากสองรากถ้าเป็นรากไม้แล่นี้รากไม้ต้นหนึ่งมันมีมากน้อยเพียงไรก็พยายามตัดมันจนกระทั่งมันโค่นมันล้มลงไป ถอนจนกระทั่งรากแก้วขึ้นมาได้ด้วยความพยายามตัดทีละละ่าสองรากเข้าไปต้นไม้มันทนไม่ไหวเพราะการตัดอยู่โดยสม่ำเสมอตัดไม่หยุดไม่ละไม่ลดละมันก็ขาดไปได้หมดนะ่นในเรื่องกระแสะของกิเลสท,ที่ออกไปจาก,กจิตมันก็มีมากมายเช่นเดียวกับรากไม้รากฝอยนะ่ะสําคัญรากแก้วมันก็มีรากเดียวอตัวกิเลสจริงๆมันก็มีคือ,อมีอวิชชาอันเดียวเท่านั้นแหละเป็นหลักใหญ่นั่นแหะเรียกว่ารากแก้วของกิเลสคืออวิชชา พยายามตัดมันแตกไปทางตาทางหูทางทางตา,งตางนี่มันก็ไปหลายเงื่อนไปหลายแขนงเหมือนกันรูปอะไรบ้างน,นี่มันแตกกระจายออกไปมากมายก่ายกองแต่มันออกไปทางตาไปสู่รูปแล้วรูปอะไรบ้างนั่นแหละมันแตกแขนงไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเมื่อจิจคิดไปในทางกิเลสคิดไปทาง,ททงเสียงเสียงอะไรบ้างนั่นมันก็แตกแขนงกันไปอีกเป็นรากฝอยไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเรา เรากร็ทราบว่ารากฝอยก็คือรากฝอยของกิเลสตัวนี้จะรากฝอยอะไรเสียงลักษณะใดถ้าเป็นเสียงที่จะทําให้เกิดกิเลสขึ้นมามันก็ทราบเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันมันก็พยายามตัดพยายามแก้คลี่คลายเราก็เห็นทั้งรูปมันเป็นอะไรถึงรักถึงชอบถึงเกลียดถึงโกรธแย่ออกไปใครเป็นผู้โกรธโกรธเพราะเรื่องอะไรโกรธแล้วได้ประโยชน์อะไร ความโกรธแปลนความรุ่มร้อนเป็นความทุกข์แล้วทําไมขยันโกรธโกรธให้ตัวเองแขวงชั่วอโกรธให้คนอื่นซึ่งตัวเองก็เป็นทุกข์แล้วเขาก็เป็นทุกข์ด้วยยิ่งเพิ่มความทุกข์ความทรมานใจทั้งตนและเขาขึ้นอีกมากมายการโกรธให้ตัวเองยังมีทางที่จะแก้ไขตัวเองเพื่อถอดถอนความโกรธนี้ได้นแต่ส่วนมากไม่ยอมโกรธตนเองที่จะให้เกิดอุบายปัญญาขึ้นมาในการแก้ตัวเองเพราะความโกรธตนเองนั้น มักจะไปโกรธคนอื่นเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสเราแย่ไปดูไปพิจารณาไปรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมันมีขแนงขนแหนงไปออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยแล้วก็ประมวลลงมาทางใจคือธรรมารุณโดยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่เคยสัมผัสมาแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นการสั่งสมกิเลสประเภทหนึ่งๆขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยมันแตกแขนงออกมาแล้วแตกออกมาจากใจสติปัญญาอย่างทราบอยู่ภายในจิตใจมันก็ย่อมทราบได้โดยอยู่โดยดีหนีไม่พ้นถ้าลงสติปัญญาได้เจาะรู้ที่ตรงไหนไม่ทราบมากก็น้อยสําคัญที่เจตนาสําคัญที่ความจดจ่อจะทําให้ทราบไม่ทราบในวาระนี้ต้องทราบในวาระต่อไปจนได้ไม่ทราบน้อยก็ต้องทราบไม่ต้องไม่ทราบมากก็ต้องทราบน้อยทราบไปโดยลําดับๆมันก็มากไปเองค่อยขาดไปทราบตรงไหนแล้วมันก็ค่อยละ ล่นลากกันไปเรื่อยๆเรื่อยจนกระทั่งตัดขาดกันไปนี่แหละท่านว่าตัดกีเลสดท่านตัดอย่างนี้เช่นเดียวกับเราตัดรากฝอยของมะของต้นไม้ตัดไปตัดมาก็าไม่มีรากอะไรเหลือสุดท้ายก็จะเหลือแต่รากแก้วเขาถอ,อนพวดขึ้นมาหมดไม่มีเหลือเอาไปปลูกไม่ต้นนั้นมันตายแล้วเรื่องของจิตภพชาติมันอยู่ที่จิตออ ความศูนย์มันจามันอยู่ที่ไหนเราไม่เห็นทําไมเราไปเหมามันได้มาตายแล้วศูนย์นั่นอะ่ะความศูนย์มันอยู่ที่ไหนเราเราถึงได้มาพูดแต่พบชาติคือความไม่ศูนย์มันอยู่ที่จิตนี่เราทําไมไม่ดูตรงนี้ใครแสดงพบชาติขึ้นมาให้เราเห็นในระยะน,นี้เรานั่งอยู่เวลานี้ถ้าไม่ถ้าไม่มีเกิดมันจะมีรูปมีการมาอย่างไงการเกิดนั้นมันเอาอะไรมาเกิดถ้าไม่เอาของมีอยู่มาเกิดจะอ,อะไรมาเกิดธาตุขันนี้ออกมาจากอะไร ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาผสมกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาผสมกันเรียกว่าส่วนผสมอาศัยจิตจิตก็เป็นของมีอยู่ถึงเข้ามาอยู่ได้ของม่นมีจะเอามาได้ยังไงนี่มันวนแล้วตั้งแต่อาศัยสิ่งที่มีอยู่มาประกอบกันเข้าแล้วเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นยายชายเป็นต้นไม้ภูเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้นมันมีอยู่ทั้งนั้นถ้าไม่มีมันประกอบไม่ได้มันปรากฏตัวขึ้นมาไม่ได้แล้วเราที่วัาตายแล้วศูนย์ในขณะนี้มันศูนย์ไม่ศูนย์มันเอามาจากไหนมันถึงมาเกิดนี้ ถ้าหากว่ามันศูนย์จริงๆแล้วมันมาเกิดได้อย่างไรฮนานนี่ปัญหาแก้ตัวเองพิจารณาแยกแยะลงไปมันออกมาจากสิ่งที่ไม่อยู่สิ่งที่มีอยู่จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ไม่มีปรากฏขึ้นมาไม่ได้นี่เราพบชาติคือความสืบต่อแห่งพุทธธชาติเป็นกําเนิดเกิดในที่นั้นที่นี่มันมีเชืองมันอยู่ภายในจิตใจนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวพบตัวนี้จึงเป็นตัวชาติตัวนี้จึงเป็นตัวไม่ศูนย์เป็นตัวเกิดตัว แก่ตัวเตลตาตัวเจ็บตายมันอยู่ที่ตรงนี้หมดรวมหมดส่วนความศูนย์นั้นมองไม่เห็นถ้ามันศูนย์ได้ยังไงมันศูนย์อยู่ที่ไหนเห็นแต่ความมีอยู่ภายในจิตใจความศูมนย์ภายในจิตใจมันไม่มีไม่เห็นไม่ปรากฏแล้วตายแล้วมันจะศูนย์ได้ยังไงเมื่อมันไม่มีสิ่งที่จะให้ศูนย์มันมีแต่สิ่งที่มีอยู่ทั้งนั้น แล้วเราจะอะไรมาศูนย์ความสําคัญมันมันสาคัญหลอกตลมต่างหากความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่านี้มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในใจิตใจพร้อมที่จะเกิดเพราะสิ่งที่จะทให้เกิดมีอยู่ภายในใจิตใจรากเงาข้ามูลขอพมันก็คืออวิชชานี้ตัวให้เกิดโดยไม่เป็นอย่างอื่นเลยถ้าตัวนี้ยังไม่ออกจากจิตแล้วต้องเกิดบันยังคําตลอดกับตลอดกันไม่มีกําหนดก,กฎเกณฑ์ไม่มีต้นมีปลายเลยก็ต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เพราะเชื่อนี้ยังมีอยู่ภายในจิตใจ นี่เป็นความจริงที่ประจักษ์ที่มีอยู่ภายในจิตใจเราจะลบไม่ได้ว่าลบให้มันสูญไปไหนมันได้แต่ความสําคัญเฉยๆผลสุดท้ายกับผู้ที่สําคัญว่าตายแล้วสูญน,นั่นแหละไปเกิดอีกไปลาบความทุกข์ความลําบากที่ตนเข้าใจว่าตายแล้วมันก็หมดไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่อข้างหน้าแล้วอยากทาอะไรล้วก็ทําอยากทําบาปทําอะไรก็แล้วแต่ทำใจของเราในวาระที่มีชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดความหมาย ทีนี้เมื่อมันไม่หมดความหมายตามความสําคัญตนแล้วใครจะเป็นคนรับความชัวช่วช้าลำมากทั้งหลายทล้วนี้ก็คือเราเองเป็นคนรับเมื่อเป็นฉะนั้นเรากล้าเสี่ยงแล้วหรือนี่เพราะเราเป็นคนรับผิดชอบเราอยู่ตลอดเวลาเหตุใดย,ยังจะต้องไปเสียท่าเสียทีแลวไปล่มจมถึงขนาดนั้นด้วยอํานาจของกิเลสมาครอบงำด้วยความสํา,ค,าคัญมาหลอกลวงตนเองตอนนั้งน้นความจริงมีอยู่ทําไมเราจึงไม่ดูความจริงก็คือใจใจนี่ไม่สูญเชื่อแห่ง พิเลธที่เชื่อแห่งพบทางชาติซึ่มีอยู่ในใจนี้ก็อยู่กับใจนี่แหละตัวประกันตัวตีกราที่จะให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจแล้วมันจะสูญไปไหนจะสูญได้อย่างไรนี่คือความจริงมันสูญไม่ได้ความสําคัญเรามันสูญได้สูญได้ตามความสาคัญเฉยแต่ความจริงมันไม่สูญแล้วก็บาปบุญคุณโทษที่ทําลงไปมันก็เข้าไปอยู่ภายในจิตไม่ไปอยู่ที่อื่นเพราะจิตเป็นโรงงานผิดออกมาจากที่นั่นมันก็อยู่ที่นั่นจะไปไหน มันเกิดขึ้นที่นั่นให้ผลกันที่นั่นดีชั่วมันอยู่กับจิตจิตจะไปเกิดในสถานที่ใดพบใดแดนใดก็ตามมันไปด้วยกําลังแห่งกรรมกาลังแห่งวิบากแห่งกรรมมันถักใจให้ไปเน่มันจะสูญไปไหนทายแล้วมันพร้อมเสมอที่จะเกิดจะเกิดสูงต่ําขนาดไหนนั้นมันแล้วแต่อํานาจแห่งกรรมที่มีอยู่ภายในใจิตใจซึ่งตนสั่งสมไม่แล้วนี่เป็นหลักความจริงในการเรียน เรื่องความจริงเหล่านี้จึงต้องเรียนลงที่ใจพิจารณาลงที่ใจนี้ดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ว่าตัดตงนั้นเขา้ามาตัดนี้เข้ามาด้วยกิจตภาวนาคือเราทราบด้วยปัญญามันมีความสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดมีความสนใจกับสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นดีหรือเป็นทางดีหรือชั่วเป็นสิ่งดีหรือชั่วเราตามรู้เสมอด้วยกิตตภาวนาของเราเราทราบเมื่อทราบแล้วพยายามแก้ไขพยายามตัด กันด้วยอุบายของสติปัญญาจนกระทั่งตัดขาดตัดขาดมาโดยลําดับลําดับ,ดบน่ะนี่แหละท่านพิจารณาทางคิดตภาวนาหรือท่านมานั่งกรรมฐานท่านนั่งอย่างนี้อ่ะจะนั่งอยู่ในป่าในเขาอยู่ลูกขมูลล้ไม้ที่ไหนก็เถอะก็คือ,อ,อ,อนั่งเรียนเพลงของจิตเพลงเรื่องความความเกิดความแก่ความเจ็บค,ความตายการสั่งสมกิเลสวิถีทางเดินของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงมันเดินอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่จิตมันหลั่งไหลออกจากที่จิตนี่ไป เป็นภาพต่างๆให้เราลุ้นเลงมันเติงให้เราโศกเศร้าเสียใจมีแต่เรื่องทิ่ภาพที่ออกไปจากจิตที่ทั้งนั้นการเรียนจึงต้องเรียนลงที่นี่และต้องทราบทั้งดีทั้งชั่วโดยลําดับลำดับแล้วมันตัดขาดออกจากกัรเรื่อยๆขาดกปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาเพราะมันขาดสิ่งที่สืบต่อหดตัวเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามานี่แหละเรียกว่าตัดพบตัดชาติส่วนหยาบตัดเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาสู่ความละเอียดตัดเข้ามา แม้ที่สุดร่างกายของเรล่านี้ก็เห็นชัดตามเป็นจริงว่ามันเป็นแต่เพียงว่าธาตุขันเท่านั้นนะ่ะคือธาตุสีดินน้ำลมไฟมาผสมกันเข้ามีโดยมีจิตเป็นเจ้าของเข้ามายึดครองแล้วก็ว่าเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลเมื่อมันทราบชั้นแล้วมันก็สลัดพาณาจิตอีรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสัญญาสังขารวิญญาณแต่และอย่าง มันสักแต่ว่าตามความจริงของมันเท่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ปัญญามันทราบลงไปอย่างนี้เมื่อทราบชัดว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วใครจะไปกล้าถือทั้งทั้งที่ทราบชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใครจะไปกล้าถือว่าเป็นเราใครจะไปกล้าแบกขามว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเราไม่กล้าเพราะปัญญาอย่างทราบหมดแล้วจะไปกล้าไงปัญญาเป็นสิ่งที่แท้ที่จริงตามหลักความจริงคือรู้จริงเห็นจริงก็คือปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้พารู้ผูเห็น เราพิจารณาให้เห็นตามความจริงเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปกล้าฝืนความจริงได้อย่างไงว่าไม่ใช่เราโดยทางปัญญาแล้วเรายังจะไปถือเอาฝืนไปถือมันก็ไม่ใช่ปัญญามันก็รื่องของกิเลสในการแก้นี่แก้โดยปัญญาเพกกื่อแก้กิเลสต่างหากไม่ใช่เพื่อสังสมกิเลสนั่นมันก็ทราบชาติลงไปอย่างเนี้ยนี่การเรียนการตัดภพตัดชาติการเรียนเรื่องวิถีของกิเลสการ,ร,ร,รตัดกิเลสเรียนอย่างนี้จนกระทั่งว่า ธาตุขันธ์ก็สักแต่ว่าธาตุว่าขันธ์นั่นคือรู้ตามเป็นจริงและมันปล่อยอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาบอกให้ปล่อยปัญญานั่นแหละเป็นผู้พาให้ปล่อยเมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยถ้าจะสิ่งไหนยังไม่เข้าใจพิจารณาค้นคว้าเข้าไปจนกระทั่งถึงถึงความจริงคือเข้าใจเต็มภูมิแล้วปล่อยน่ะสุดท้ายมันมีอะไรตัดนกักฝอยเข้ามาโดยลําดับลําดับมันก็ถึงรากแก้วมันเท่านั้นเองตัดไม่มีอะไรสืบต่อกันแล้วพบชาติ อย่างอื่นมันขาดไปโดยลําดับลําดับยังเหลืออยู่อะไรเนี่ยฟาดฟันเข้ามาก็ถึงตัวอวิชชานั่นแหละเนนือตัวกิเลสแท้กิ่งก้านสาขาของกิเลสตัดขาดมาหมดยังเหลือแต่ตัวกิเลสแท้ได้แ,แก่อ,อวิชชานีอวิชชาจะอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่จิตเท่าน,านั้นอวิชชาไม่อยู่ที่อื่นครอบอยู่ก,บกับจิตจนกระทั่งจิตก็เข้าใจว่าอาวิชชานั้นเป็นตนตนเป็นธรรมชาติานั้นเน เมื่อปัญญายัางยังไม่ทราบชัดแต่มันก็ทนไม่ได้เพราะฟังคําที่ว่าปัญญาเถอะมีความฉลาดแหลมคมเมืม่อนํามาใช้ในสิ่งใดก็ต้องเห็นความจริงในสิ่งนั้นแล้วเราเรานํามาใช้ในจิตซึ่งมีกิเลสคืออวิชชามีอยู่ที่จิตทําไมจะไม่ทราบแล้วทําไมจะทําลายกันไม่ได้ทำไมจะตัดขาดกันไม่ได้เมื่อสิ่งอื่นปัญญาสามารถตัดขาดได้แล้วสิ่งนี้ทําไมปัญญาจะสามารถตัดขาดไม่ได้เล่านะ ัญาก็สามารถตัดขาดได้อันนี้ตัดพอตัดขาดอันนี้แล้วทราบชัดีน rying, นเราจะพูดแบบโลกเขาเรีรเยกว100่าร้อยเปอร์เซ็นเออหมดกันจะทีเถอะเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องกองทุกข์ความทรมานท่องเที่ยวในวัฏสงสารพบน้อยพบใหญ่เป็นมาทีกับกี่คันจนนับไม่ถ้วนตัวนี้พาให้เป็นตัวนี้พาเกิดตัวนี้พา,ต,พาตายตายแล้วตายเล่าลเกิดซ้ํ coherent, าเกิดซากเกิดมาหยุดไม่ถอยทุกข์ซ้ำซากซากๆมาหยุดไม่ถอย มายุติกันแล้วหรือในครั้งนี้ข่าวนี้ยุติด้วยอะไรเหตุผลอะไรถึงต้องยุตินั่นยุติที่ตรงที่ข้าเชื้ออันใหญ่าขาดกระเด็นออกจากใจแล้วนั่นเหลือแต่ความรู้ล้วนๆที่เรียกว่าความเมยสุดนั่นเป็นจิตแท้เป็นธรรมแท้ไม่มีสิ่งใดเข้าไปเครือบแฝงเลยแม้นิดหนึ่งผู้นี้แลเป็นผู้ไม่เกิดที่นี่สิ้นสุดแล้วแต่ไม่ใช่ศูนย์ฟังสิ อันไหนที่มองคิดนณาคน้นคว้าแล้วหาความศูนย์มันไม่มีมันเดากันอย่างนั้นแหละเรื่องกิเลสพาให้คนเดาเพราะฉะนั้นจึงได้รับความทุกข์เพราะกิเลสแต่ก็ยังไม่ยอมเห็นโทษของกิเลสเพราะความโุนเดาเพราะความสําคัญเมาเอาหมดแ,แล้วมันก็ไม่จริงเลยมีแต่ของปลอมเต็มตัวเต็มหัวใจความทุกข์จึงเต็มหัวใจด้วยเมื่อเรียนให้มาถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความปลอมมันก็สลายตัวพ้นไปจึงได้เห็นโทษชัด เจนว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่ความจอมปลอมทั้งหมดที่เราได้รับความทุกข์ความทรมานมาแม้ในปัจจุบันชาติที่เราจําได้นี้เพียงเท่านี้เราก็ทราบชาัดว่าเป็นความทุกข์เพราะกิเลสตัวเดียวนี่เท่านั้นเพราะกิเลสอันเดียวนี่เท่านั้นถ้าเป็นธร,รมแล้วไม่ทําให้เราเกิดทุกข์แน่รู้แล้วชัดเจนทีนี้มีแต่ทำร้วนๆภายในจิตใจแล้วอะไรจะมาทําใจให้มีทุกข์อีกต่อไปนี้ไม่มีแน่มันแน่อย่างนี้นี่เราเรียนธรรมภายในจิตใจ เรียนธรรมะภาคปฏิบัติภาคภาวนาเห็นจริงอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้กิเลสแตกกระจายไปด้วยวิธีนี้เนี่ยไปด้วยวิธีปฏิบัตินี้ไม่ใช่ด้วยวิธีจําเนี่ยเป็นวิธีทําการแก้กิเลสหรือการตัดกิเลสทํางานกับกิเลสทําอย่างนี้เมื่อกิเลสสิ้นสุดไปแล้วภายในจิตใจจิตใจนั้นซึ่งเป็นเจ้าปัญหามาตแต่ก่อนเพราะกิเลสพาให้เป็นเจ้าปัญหาพาให้เป็นตัวปัญหามันก็สิ้นสุดกันไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนี่ นี่แหละความสิ้นสุงของสูตของวัตตะแต่ไม่ใช่ความศูนอันเรื่องความศู์ของวัตตะนั้นถูกต้องคือมันไม่มันไม่มีต่อไปอีกแล้วศูนย์สิ้นจากความสืบต่อแห่งภพแห่งชาติเกิดจากเก็บตายต่อไปนั้นไม่มีเป็นความศู์สิ้นจากสิ่งนั้นถ้าเราว่าศูนย์อย่างนี้ถูกต้องแต่ว่าจะศู์สิ้นอะไรไม่มีเลยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ตรงตามความจริงความจริงก็คือความบริสุทธิ์นั่นเมื่อเรียนเข้าถึงความจริงเต็มส่วนแล้วความมริสุดเด่น แสดงขึ้นมาอย่างเด่นชัดภายในจิตใจจิตเป็นธรรมธรรมจิตนี่ไม่ใช่ความศูน์นี่อย่างพระพุทธเจ้าทันตรัสรู้แล้วกิเลสสิ้นศูนย์ไปหมดไม่มีอะไรเหลือภา,ายในพระทัยแล้วยังต้องอาศัยความบริสุทธิ์นั่นแนบประกาศทมสอนโลกมาตั้งสี่สิบห้าพระพันษาถึงได้พระนิพพานหากว่าความบริสุทธิ์นี่ได้สูญสิ้นไปแล้วพระพุทธเจา้าจะเอาอะไรมาประกาศศาสนาเล่าในขณะที่สิ้นกิเลสนั้นแล้วจิตก็ได้สูญไปด้วยแล้วนําอะไรมาสอนโลกล่ะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไม่ออกมาจาก จิตที่บริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่จิตศูนย์นั่นจะออกมาจากไหนนั่นเนี่ยเรียนทําให้ถึงนี้หายสงสัยปัญหาโดยประการทั้งปวงหมดสิ้นไม่มีเหลือเมื่อเรียนจบเจ้าปัญหานี่แล้วตัดเจ้าปัญหาออกจากภายในะจิตใจหม,หมดปัญหาอยู่ไหนก็อยู่เธอเนี่ยความสมบูรณ์มีอยู่ที่ใจนี้ความสุขมีอยู่ที่ใจนี้ ถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมของทีเจ้าแล้วคนเราจะไมนน่ได้บ่นถึงเรื่องความทุกข์ความลาบากดาเนินไปตามหลักเหตุผลทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์จนก็ยอมรับว่าจนเพราะเราอยู่ในโลกอนิจจังมันก็ต้องมีสูงมีต่ำมีรุ่มโดนดอนมีได,มด้มีเสียมาเป็นธรรมดาแต่เรียนธรรมานแล้วรู้ตามความจริงของมันไม่บน่นทุกข์ก็ยอมทนรับตามเหตุตามผลนีกลกลก้ก็รับตามเหตุตามผล,มลไม่ปีนเกี่ยวกับธรรมคือคติธรรมดา ก็สบายแม้จะมีกิเลสอยู่ก็พอสบายพอตรงพอวางได้แต่ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยไม่นำธรรมมาวิจัยไม่มีผลเลยแล้วมีแต่ความต้องการข้องใจอย่างเดียวความต้องการนั่นแหละจะพาคนไปลงง่มจมความต้องการนั่นแหละทำลายจิตใจคนให้รับความเดือดร้อนอยู่โดยสม่ำเสมอตลอดมาไม่มีอะไรคือความต้องการมันต้องการด้วยไม่มีเหตุมีผลนี่ไม่ตรยากตะพัดตะคืออยากไม่ทราบอะไรเป็นพิษอะไรเป็นภัยยากเท่นั้นกินกันไปเรื่อยๆนี่ ไม่ถอยคือคิดไม่ถอยยุ่งไม่ถอยความทุกข์ความทรมานภายในยจิตใจ,จมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราเสริมมันมันต้องมากดีไม่ดีสติไม่มีเป็นบ้าไปเลยนาน,นวันนี้พูดถึงเรื่องวัตกจพ,พูดถึงเรื่องความสูงความไม่สูงตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้ศาสนาจึงเป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดที่จะพิสูจน์ความจริงซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเรา ทั้งที่ความสัมพันธ์ว่าศูนย์ทั้งที่เข้าใจว่าเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดความเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดนี่เป็นความเชื่ออันหนึ่งแต่ยังไม่จริงไม่จังต่อเมื่อเราได้เห็นในด้วยตัวของเราได้พิจารณาด้วยตัวของเรารู้ด้วยตัวของเราแล้วนั่นแหละความเชื่อนี้จึงจะเด่นเต็มที่เลยอันนี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากเราเองโดยอาศัยเชือ่อคือความเชื่อตามหลักธรรมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติอันนั่นแหละเป็นสิ่งที่มาผิด ออกดอก,ดอ,กออกผลให้เราได้เกิดเป็นสมบัติของเราขึ้นมาเป็นความเชื่อที่แน่นอนตามหลักความจริงที่เรารู้เราเห็นด้วยการปฏิบัติของเรานี่เป็นสิ่งที่ยุติได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอันใดกำเริบเลยภายในจิตใจนี่เป็นสมบัติแท้ขอให้ทุกๆท,ท่านน้ไปพิจารณาซึ่งเราเป็นผู้กอบปัญหาแบกปัญหานี้อยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครแม้ผู้เทศด้วยแล้วอาศัยธรรมะพระเจา้ามาวินิจฉัยเป็นเครื่องตัดสินดําเนินตามนี้ให้รู้ตามนี้เห็นตามนี้หมดปัญหา ตามที่กล่าวมานี้จึงขอยุติเพยงเท่านี้เอวัง